สวัสดีครับพี่น้อง มาดูต้นเก่าครับคอนเก่า นู่นครับรังอยู่นู่นครับ คอนเก่าอยู่นี่ครับ ไม่จับไปจับอยู่คอนใหม่นู่น มีคนกำลังกู้มันอยู่ด้านนู้นครับด้านนอกนู่นแหละเดี๋ยวรอ เขาก่อนครับ รอให้เขาไปไกลๆก่อน สำหรับเราไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ ถ้าตอดเขาเลยยุ่งเลย รังนี้เหมือนสวยครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะคั้นน้ำผึ้งให้ดูด้วยครับ ถ้ามีน้ำผึ้งนะ <laughs> รังนี้ อ่ะเดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ รังไม่ใหญ่เท่าไรครับ อ๋อเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอเขากูมันไปไกลๆก่อนเดี๋ยวเจอกันครับด้านบนนู่นแหละ ช่วงรอเวลาครับเห็นมิ้มแบบนู้น โดนควนแล้วครับ รังไม่ใหญ่รอรุ่นน้ำครับจะมีน้ำหรือเปล่า รังจักเท่าฝ่ามือหรือเปล่าอ๋อขึ้นไปเลย เขากำลังกู้มัน เราก็ นิ่งก่อนเลย เบอร์โฟ มิมโฟ เพิ่มน้ำอย่างอุ้มแฮะ เจ็บคอ มีอยู่ อ๋อมีอยู่ พอมี ไปดูผึ้งกัน มีกลังมีกลัง นี่นะมันต้อง ลังนี่ลังอย่างใหญ่ เอาจาน ส่วนข้างล่าง โอ้มีน้ำแฮะ โอ้ยยาหลังนี่น้ำยังเปียะ น้ำยังเปรี้ยหลังนี่ โอ้หลังสวยซะด้วยน้ำเปรี้ยหลังสวย เอาขึ้นไกลหน่อย ดีดโอ้ยหัวน้ำ กิ่งมันเยอะเกิน น้ำดีด มาหน่อยมาหน่อยอ๋อหลังสวยน้ำสวยซะด้วย อ๋อ หลังนี่ โอ้ยังสวยครับโอ้ น้ำเน้นๆเลยครับ นี่ครับหัวน้ำเน้นๆเลย เลยกิ่งสาบเสือไปแซมครับไปแทง จัก10 วันแหละครับมิมแล้วนี่ ทำไวกว่าผึ้งครับ มือหัวน้ำ ไปดูผึ้งแต่เห็นมิมก็มิมครับ ถ้าแบบนี้ ไปต่อไปต่อ อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลยเข้าไปไกลได้ระยะแล้ว เข้าไปไกลแล้วได้ระยะแล้ว บินไป ยังไม่จุด เมื่อถึงเวลา ก็ รุ่นนี้ก็จุดได้แล้ว ลอยติดดีๆก็ควรบุ้มเลยแหละ ค่อยใส่ลังเลย ติดแล้ว ติดแล้ว ต้องรู้จังหวะผึ่งครับ รู้จังหวะผึ่งแล้วก็รู้จังหวะควร สองอย่าง ดูฟืนดูไฟด้วย ไม่ยอมออกจากรัง โอ้ยรังขาว ไป น้ำสวยอยู่ครับ เริ่มใส่น้ำแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคครับตั้งกล้องอีกสักครู่ ลุยเลย ทุ่งใหม่ครับพี่น้องเมือกทุ่งใหม่ ทุ่งใหม่จะใส่น้ำผึ้งแล้ว เกสร เกสรไม่เยอะ เกสรครับ ไม่เยอะ ล้างก่อน ขี้ผึ้ง ต้นเก่ากันไปเลย ชูโอ้โหหลังสวยๆครับ ยาวตามลังกันไปเลย ตัวออก ละ ไปครับ ลง ครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ได้แค่รังเดียวครับรังนะครับเมื่อวานนี่ นี่ครับรังนี่ วันนี้ครับ แล้วก็ นี่เป็นของอำเภอ คอนบุรีครับจะขันทีเดียวเลยครับสองรัง รังสวยๆครับ นะครับจะขันนี่น้ำโอ้โห อากาศร้อนครับบีแหละ <laughs> รังอ่อน เดี๋ยวจะขันครับ ขันรวมกันเลยครับส่วนมากผมจะไม่ขันรังเดียวผมไม่ขันผมจะขันแบบสองก่อนสามก่อนสองที่สามที่ สองพื้นที่ครับนี่คอนบุรีครับอันนี้อำเภอจักราชบ้านผม ขันเลยครับ เดี๋ยวก่อน แกะถุงไว้ครับ แกะถุงไว้เลย ถ้าใส่ถุงมือแกะยาก แกะปากถุงไว้ สองอำเภอเลยครับ <laughs> อันนี้ของวันนี้ครับนี่ครับ ประมาณ6-7 ขีด 7 ขีด 8 ขีดประมาณนั้นประมาณนะ ไปเลย ต้นขี้เหล็กต้องหา ต้องรอครับรอให้เขาขู่มันไปไกลๆก่อน เดี๋ยวจะตอดไม่ใช่อายดอกเดี๋ยวจะตอด ลองไปก่อน อันนี้อำเภอคอนบุรีตำบลเฉลียง นี่ครับ รังอย่างใหญ่ครับส่วนมาก ผมก็จะคั่นแบบนี้แหละครับ สองพื้นที่สามพื้นที่สองรังสามรัง คั่นทีเดียวเลยครับ หยิบตัวออกไปเดี๋ยวจะไปจับโดน ยุงเลยล่ะ หอมดีครับไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกันครับไม่ได้ตามตัวหรอก FC บอกมา ถ้าได้หน่อยผมก็จะคั่นแบบนี้นะครับสองลังสามลังคั่นทีหนึ่ง ถ้าได้เยอะลังเดียวอ่ะคั่นทีเดียวเลย เก็บตัว ดูความเหนียวความหนืดครับดูกันเอา ชัดเจนไปเลย ขี้ผึ้งผมเอาไว้ทำหนูครับพี่น้องไม่ได้ขายครับขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งอย่างดีเลย เก็บไป สีจะออกเหลืองๆครับ เนี่ยเหลืองๆเลยอ่ะ จะเขียวอ่อนก็ไม่เขียวกับเหลืองๆเลยล่ะ เนี่ย รังที่ถ่ายวันนี้ครับพี่น้อง ต้องสั่งกันล่วงหน้าครับพี่น้องน้ำผึ้งไม่งั้นไม่ได้แล้วครับผมได้น้อยครับ น้ำผึ้งช่วงนี้หายาก
ไม่เนาะ
เป็นดี อ่ะ ก่อนสุดท้ายแล้ว โอ้ยดู หมดละโอ้ย ดูกันเลย ใจนิ่งๆ ต้องใจนิ่งๆ สองขวดก็หน่อยๆ โอเคหมดแล้ว โอ้ย2 ขวดไม่ถึงครึ่งครับ นี่เสริมไป ครับพี่น้อง วันนี้ก็คลิปหาผึ้ง แล้วก็คั้นน้ำผึ้งให้ดูครับพี่น้องว่าได้กี่ขวด ได้2 ขวดหน่อยๆ <laughs> ไปกินกาแฟครับขวดนี้สั่งมาใหม่ครับขวดละ500ครับรวมส่งมันรวมส่งครับถ้าที่บ้านก็ขวดแก้วแล้วครับขวดแก้วกับ400ทำมารับที่บ้านแต่ตอนนี้น้ำผึ้งหมดแล้วครับอันนี้ก็สั่งหมดแล้วต้องขออภัยครับพี่น้องต้องสั่งกันล่วงหน้าผมไม่มีนโยบายที่จะทักหาลูกค้าก่อนระวังโปรดระวังมิจฉาชีพ นะครับโปรดระวังโทรเช็ค เสียงยิ่งดีครับ นะครับไลน์ผมไม่มีครับตอนนี้ไลน์ไม่มี นะครับ ชื่อบัญชีก็อังคณาครับพี่น้องแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีน้ำผึ้งแล้วครับไลน์ผมก็ไม่มีแล้ว หายแล้ว เหลือแต่เบอร์โทรเก่าแล้วครับผมไม่ได้ อัปเดตไลน์พอครับพี่น้อง หนึ่งลังครับลังสวยๆเลย ก็ลังขาวๆเลยครับหัวน้ำมิ้มเริ่มมีแล้วครับทั้งมิ้มทั้งผึ้งเริ่มมีแล้วเริ่มมีน้ำเริ่มมีเกสรแล้ว พอครับพี่น้องจบคลิปสำหรับการหาผึ้งและคั้นน้ำผึ้งครับ เจอกันคลิปหน้ากับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ